อ่ะเรื่องสุดท้ายที่เตรียมไว้วันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของเซียร่าและซาฮาราค่ะ
ค่ะ เป็นน้องหมาค่ะ
เป็นน้องหมาสองตัวที่เป็นตัวแทนประเทศ
ใช่ค่ะ
ไปกู้ภัยที่ตุรกีนี่ค่ะ
น่ารักมากเลย
เซียร่าและซาฮารานะคะ คือประเด็นที่อยากจะพูดโอเคว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข็มเดี๋ยวเข็มเล่าประวัติคร่าวๆก่อนไหมเผื่อคนไม่ได้ตามอ่าเซียร่าเนี่ยอายุเจ็ดขวบนะคะซาฮาร่าเนี่ยอายุห้าขวบค่ะจริงๆแล้วสองสองสองท่านนี้นะคะเป็นสุนัขในสังกัดโอ
อ่าเราเราเรา สองตัวสองตัวอย่าดัดจริตเลยหมาก็ตัวก็ได้ไม่ต้องขั้นหรอกเออสองตัว
อ่ะสอง โดนด่าดัดจริต ทำไมฉันโดนด่าดัดจริตตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะอ่ะเป็นสุนัขกู้ภัยแห่งชาติของไทยค่ะเป็นสายพันธุ์ Golden Retriever เพศเมียนะคะก็ได้รับการฝึกตามมาตรฐานองค์การสุนัขกู้ภัยโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีแบบดราม่าออกมาเรื่อยๆว่าแบบเป็นห่วงน้องใส่รองเท้าโดนนู่นนี่บาดแต่ว่าน้องเนี่ยได้รับการฝึกในในสถานการณ์ที่แบบว่าเครียดๆมาทั้งหมดแล้วนะคะแล้วก็น้องเนี่ยก็จะมี เขาเรียกอะไรการฝึกแบบเข้มข้นคุมทั้งอารมณ์น้องสภาพแวดล้อมแล้วก็ทีมปฏิบัติการเนี่ย
เออ ค่ะ ค่ะ
เวลาที่น้องจะเข้าไปเนี่ยเขาจะต้องเช็คสภาพรอบๆก่อนว่าปลอดภัยพอที่น้องเข้าไปได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็เห็นบอกว่าน้องกำลังเดินทางกลับมา
อ่าทั้งเซียร่าและซาฮาร่ากำลังเดินทางกลับนะคะตอนแวบแรกที่เราเห็นเนี่ยเราอะเรารู้สึกเป็นห่วงเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่รองเท้าและเราก็เห็นข่าวจากหมาของเกาหลีที่แบบว่า
ค่ะ ใช่ ใช่ที่เป็นที่เป็นแผล
เป็นแผลที่เท้านะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาใส่แต่ส่วนใหญ่เขาจะใส่แต่เท้าเท้าด้านหน้า
ค่ะ ใช
เพราะว่าด้านหลังเนี่ยเขามีเหตุผลว่าต้องให้เขาเนี่ยใช้ในการพยุงตัวค่ะ
่ ใช่ไม่จริงๆมันอย่างนี้ค่ะจริงๆมันจริงๆเขาจริงๆเขาบอกว่าพื้นพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันมันเหมือนเป็นทรายเล็กๆๆๆเป็นเป็นเนี่ยเป็นเศษเศษกรวดมันจะลื่น
ในการที่จะดันตัวค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าเกิดว่าใส่ใส่รองเท้าเนี่ยมันก็จะเป็นการเสี่ยงที่น้องเนี่ยอาจจะลื่นได้ มันมันมีเคสหนึ่งพี่ตาเขาบอกว่ามันจะมีสุนัขกู้ภัยเคนายชื่อแบร์
เสียงเสียงเสียงรอสายของคุณเจี๊ยบเหรอ อันนี้ <laughs>
โอ้
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีคุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบคะคุณ
ปางมาก
สวัสดีค่ะ
เจี๊ยบอ่าคุณเจี๊ยบมาแล้วค่ะเรากำลังพูด
ค่ะ
พูดถึงเซียร่าและซาฮาร่าก่อนนะคะแล้วก็เข็มอ่ะเข็มกำลังสวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเข็มค่ะ
อ่า
คุณตาค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็คุณเจี๊ยบจาก
ค่ะ
เอส โอ เอส Animal Thailand นะคะที่เชิญคุณเจี๊ยบมา
ค่ะ
ค่ะ
คุยเนี่ยนะคะเป็นเพราะว่าเราพูดถึงเซียร่าและซาฮาร่าแต่ว่าเซียร่าและซาฮาร่าเนี่ยทุกคนก็คงติดตามจากข่าวเลยเนาะเนาะคุณเจี๊ยบมีคน
ใช่
ค่ะ
เอ่อมีคนทำข่าวเยอะแยะแล้วแต่
นี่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  มีภาพคุณเจี๊ยบ
ค่ะ
รู้ไหมคะว่าคุณเจี๊ยบเนี่ยก็มีหมาตัวหนึ่งที่คุณเจี๊ยบเนี่ยส่งไปฝึกฝึกร่วมกับเซียร่าและซาฮาร่าเลยใช่ไหมคุณเจี๊ยบ
อืม
ใช่ค่ะ ก็ฝึกด้วยกันกับน้องเซราและก็ซาร่าค่ะ
อ่า อ่า
เป็นพันธุ์เดียวกันเหรอคะ
ค่ะ อ่าเป็น Golden Retriever เหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มีรูปไหมมีรูปไหม
มีโรคไม้มีมีเดี๋ยวเราเตรียมมาให้นี่อันนี้
อ่า นี่เหรอน้องลิลลี่
คือซาฮาร่านี่คือตัว
ค่ะ
ตัวซ้ายเซียร่าตัวขวา
ซ้ายนะแล้วก็เซียร่าคือตัวขวามือสีเข้มลิลลี่อยู่ตรงกลางลิลลี่ตอนนี้กำลังฝึกเป็นสุนัขกู้ภัยอยู่เหรอคุณเจี๊ยบ
ค่ะ ใช่ค่ะก็ก็ฝึกฝึกเป็นสุนัขกู้ภัยค่ะก็ผ่านการ ฝึกมาหลายสนามแล้วเหมือนกันค่ะก็เตรียมตัวจะสอบนะคะถ้าถ้าเป็นเหมือนคนก็คือเหมือนกับ สอบภาคสนามสอบภาคปฏิบัติอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเอ้น้องน้องลิลลี่อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
อ๋อ
อ๋อลิลลี่ตอนอ่าตอนนี้สองขวบค่ะ
อุ้ยนะเรากำลังเด็กเลย
แต่ถามอย่างนี้คุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบเนี่ยทำเกี่ยวกับการช่วยสัตว์เนาะ เอสโอ
ค่ะ
เอส Animal ช่วยหมาช่วยแมวช่วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมคุณเจี๊ยบถึงมีเอ่อ Golden Retriever อะเอามาจากไหนคะลิลลี่เนี่ย
อืม
จริงๆช่วยน้องหมาน้องแมวเนี่ย
เออ
ในทุกวันนี้ค่ะมีสายพันธุ์แท้พันธุ์ทางแทบจะพอๆกันเลยถูกทิ้งเยอะมากค่ะ
คือตอนนี้พันธุ์แท้เนี่ยก็โดนทิ้งเยอะใช่ไหมคะเออ
ก็ได้ ใช่ค่ะ Golden Retriever Siberian Alaskan เยอรมันคือทุกสายพันธุ์มีหมดค่ะที่ช่วยมาค่ะ
อืม อืม
ค่ะลิลลี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะก็คือเป็น
อ๋อ
เป็นเคสที่เจ้าของ เอ่อไม่เอาแล้วไม่
อ๋อโดน
อ๋อเจ้าของทิ้งเหรอ
ไม่เลี้ยงแล้ว
โดนทิ้งเหรอเนี่ย
ลิลลี่
ยังยังไม่ถึงขนาดทิ้งค่ะแค่แบบใครจะใครจะเอาก็ยกให้
เลี้ยงไม่ไหวยกให้โ
อ๋อ
ค่ะ
ถ
ค่ะค่ะแล้วพอพอได้ลิลลี่มาแล้วอ่ะยังไงคุณเจี๊ยบเลี้ยงยังไงแล้วทำไมถึงถึงถึงส่งไปฝึกอะคะ
คือจริงๆพอคือจะมีจุดอ่อนของพวกเรากันเองค่ะคือพอเป็นน้องหมาตัวเมียอย่างเงี้ยค่ะเราก็กลัวว่าจะถูกเอาไปผสมพันธุ์ขายต่อเนาะหรือไม่ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กันต่อไปก็เลยตัดสินใจรับลิลลี่ไว้นะคะแล้วก็เอ่อพอทราบข้อมูลเบื้องต้นนะคะว่าเคยส่งฝึกมาบ้างแล้วแต่ว่าสนามเอ่อที่ฝึกเขาบอกว่า
เออ
ซนดื้อไม่ค่อยฟังคำสั่งอะไรเงี้ยก็เลยมาปรึกษากันในกลุ่มก็คือเขียนโพสต์นี่แหละค่ะว่า
อืม
เราอยากหา foster home คือบ้านชั่วคราวเพื่อดูแลน้องเพราะว่าคือถ้าได้รับการฝึกที่ดีค่ะเราก็เชื่อว่าน้องก็น่าจะเป็น
อืม
ไปไหว
หมาที่ดีนะตอนนั้นก็คือแค่ว่า แค่ว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าที่ที่ทั้งเจ้าของและคนฝึกอื่นเนี่ยเขาเขากล่าวหาว่าลิลลี่เป็นเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยประกาศหาบ้านชั่วคราวซึ่งพอดีว่าคุณซูเองก็เป็นเพื่อนกันในกลุ่มอยู่แล้วนะคะค่ะเขาก็ก็แจ้งมาว่าเขาพร้อมที่จะรับลิลลี่นะคะไปดูแลไปช่วยฝึกดูว่าจะทำอะไรได้บ้างกับลิลลี่นะคะ
อืม
โอ้แล้วไปไปมาก็คือฝึกได้ฝึกได้
ค่ะ
คือยังไงลิลลี่นี่คือมีความสามารถไปปุ๊บนี่ฝึกเป็นสุนัขกู้ภัยได้เลยเหรออุ้ยนี่อันนี้ลิลลี่เหรอเนี่ยน่ารักจัง
ใช่ค่ะก็คือใน ค่ะก็ก็ก็จริงๆก็คือในวันแรกที่พาไปเจอกันนะคะก็ก็คือลิลลี่ก็ออกจาก
ฝึก มันอ่า ค่ะ
สถานที่ฝึกที่อื่นมาแล้วก็ก็รับมาแล้วก็เจอกับคุณซูเลยก็ประเมินประเมินจากแวบแรกก็คือก็เป็นหมาธรรมดาทั่วไปสำหรับสำหรับพวกเราแล้วก็ไม่ได้แบบ
อ๋อเคยฝึกมาหน่อยอ๋อ ค่ะ
ดื้อก็คือตามวัยอะตอนที่เอาออกมาก็คือแปดเดือนเก้าเดือนเก้า
ค่ะ
อืม
เดือนกว่าค่ะ
น่ารัก
ก็ก็สำหรับเราก็คือไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบแย่แต่ก็คืออาจจะไม่ไม่ใช่หมาที่แบบเอ่อเป๊ะมีวินัยอะไรอย่างเงี้ยตามวัยเขาค่ะแต่ว่าคุณซูก็บอกว่าก็ก็เป็นเป็นเป็น normal เป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ค่ะ
ม
อ๋อนี่นี่กำลังฝึกกำลังฝึก
แล้วเขาก็ช่วยดูว่า เอ่อทดสอบดูเอ๊ะมีการตอบสนองกับ กับอะไรอะ สิ่งเร้าลูกบอลของเล่นอะไรอย่างเงี้ยในวันแรกลิลลี่ไม่เอาอะไรเลย
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะคุณเจี๊ยบคะเนี่ยตอนเนี้ยเราได้คลิปที่คุณเจี๊ยบส่งมาให้ให้ดูเนี่ยลิลลี่กำลังฝึกในกองไม้อะนะคะ
ค่ะที่ลุยลุยไปในโกดังเหมือนแบบฝึกหาอะไรป่ะ
เออเออเออแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้คุณเจี๊ยบบอกว่าอะไรนะเวลาฝึกนี่ต้องหลายสนามเหรอหลายสนามยังไงบ้างสนามมันเป็นยังไงคะสนามฝึกเอ่อสุนัขกู้ภัยเนี่ยมันเหมือนกับฝึกสุนัขดมกลิ่น
อืม
ยาเสพติดดมระเบิดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็จริงๆจริงๆก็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 ใช้ใช้ทักษะค่ะอย่างดมกลิ่นก็คือใช้ทักษะกู้ภัยก็เหมือนกันค่ะใช้ทักษะต่างๆการดมกลิ่นก็เป็นการ เอ่อผู้ฝึกเขาก็จะสอนให้ดมกลิ่นลักษณะ ของของสิ่งที่ต้องการจะค้นหา นะคะให้ให้น้องน้องหมาชินเพียงแต่ว่าพออยู่ในหลายสถานการณ์นะคะมันก็จะมีตัวแปรมีมีสิ่งเร้าอื่นๆมากมายที่จะมากลบกลิ่นกลบเสียง
อืม อืม
กลบประสาทสัมผัสเขาอะค่ะเพราะฉะนั้นการฝึกหลายๆสนามหลายๆสถานการณ์หลายๆพื้นที่หลายๆสภาวะแวดล้อมอะค่ะก็จะสร้างความชำนาญให้กับน้องหมาค่ะ
อืม
อืมเห็นบอกว่าต้องแบบว่าไปฝึกที่ที่ประเทศที่มีหิมะตกอย่างสวีเดนอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
อ่าในเคสของน้องเซร่ากับซาร่าก็ไปที่นั่นค่ะเพราะว่าคุณซูเองเขาก็เดินทางอยู่แล้วค่ะแต่ว่าของลิลลี่เองเนี่ย
อ๋อ
ยังยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดต้องเป็นสุนัขกู้ภัยนานาชาติจริงนะคะเขาก็ต้องไปเจอสนามหรือว่าไปฝึกในหลายๆที่อะค่ะซึ่งเขาก็จะมีเปิดฝึกในในพวกเอ่อองค์กรที่เขาทำด้านนี้ค่ะเ
อืม
อื
ค่ะ
ม
ขาก็เหมือนกับว่าเปิดประกาศรับสมัครกันไปก็ทางทางคนที่เป็นเจ้าของสุนัขกู้ภัยก็จะสมัครไปทดสอบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ก็จะได้เป็น certificate ว่าผ่านสนามแบบนี้มา ค่ะ
เดี๋ยวเข็มเดี๋ยวเข็มถามนิดนึงค่ะเอ่อสุนัขแต่ละตัวนี่มีความสามารถแตกต่างกันมีแบบเหมือนโดดเด่นเป็นพิเศษไหมคะ
มีค่ะมีก็จริงๆก็ก็เหมือนเหมือนอ่าถ้าฝึกทหารก็จะมีหลากหลายใช่ไหมคะนี่ก็เหมือนกันแต่ว่าโดยพื้นฐานนะคะก็จะก็จะเขาเรียกว่า
ค่ะ
search and rescue ค่ะก็คือตามหาดมกลิ่นนะคะแล้วก็เอ่อเจอวัตถุที่ที่เขาได้ฝึกมาอย่างที่อย่างที่บอกว่าเป็นสุนัขค้นหายาเสพติดเขาก็จะฝึกพิเศษให้ได้กลิ่นยาเสพติดให้เยอะที่สุด
อืม ค่ะ
ค่ะแต่อย่าง
แล้วแล้วเขาเลือกยังไงคะที่ที่ที่จะฝึก special ไปทางนั้นน่ะ specialize ไปทางนั้นน่ะ
ก็ก็เหมือนเอ่อเรียนพื้นฐานเอ่อฝึกพื้นฐานทั่วๆไปกันก่อนนะคะแล้วเขาก็จะเอ่อครูฝึกต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีประสบการณ์อะนะคะเขาก็จะรู้ว่าน้องหมาลักษณะเนี้ยค่ะน่าจะฝึกด้านนี้เก่งน่าจะมีทักษะด้านนี้ก็ก็เป็นครูที่มองลูกศิษย์ออกนะคะค่ะ
ค่ะ อ๋อ อื ม อ๋อเข้าใจแล้ว
ค่ะ
เข้าใจแล้ว
คุณเจี๊ยบคะ ตาทราบมาว่าสุนัขกู้ภัยเนี่ยที่ฝึกฝึกกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นลิลลี่เซียร่าซาฮาร่าที่ที่คุณซูคุณซูเนี่ยเขาเป็นชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยคือคนฝึกเองเนี่ยเหมือนว่าเป็นภาคเอกชนเราจ่ายเงินเองเราเงินทุน
ค่ะ
อืม
ส่วนตัวใช่ไหมคะเออฝึก
ใช่ค่ะ
เออค่ะค่ะ
ค่ะ เป็นลักษณะอาสาสมัครค่ะก็คือใช้ทุนทุนทรัพย์ของตัวเองนะคะแล้วก็ใช้
อืม อืม
connection ของตัวเองเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยกันค่ะเพียงแต่ว่าของคุณคุณซูเองเขาก็ทำเป็นกลุ่มอ่า Thai Rescue Dog นะคะ Thailand Rescue Dog นะคะ Thai อาร์ ดี เอ เนี่ยค่ะก็ก่อตั้งกันขึ้นมาแล้วก็ ก็ ใช้ทุนทรัพย์ของตัวเองค่ะแล้วก็มีเพื่อนฝูงมีองค์กรสนับสนุนบ้างเป็นเป็นลักษณะเหมือนกับ อ่าเป็นอีเวนต์อีเวนต์ไป
เป็นกลุ่มเล็กๆของเราเนาะอ๋อ
ค่ะ
โอ้โหทำงานระดับชาติใช้ทุนตัวเองจริงเห
ค่ะ
ใช้ทุนตัวเองเนี่ยแหละเขาใช้ทุนตัวเองแล้ว
รอ
ค่ะเดี๋ยวจะ
คือ นี่คือนี่ป้าแอบอ่านมาเจอนะคือที่ผ่านมาเนี่ยบางทีเวลาเราอยากจะฝึกในสถานที่ที่มีความยากลำบากเราอาจจะต้องไปขอสถานที่ขอการสนับสนุนที่ผ่านมาก็ได้รับการสนับสนุนน้อยมากเลยเหรอคะคุณเจี๊ยบ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือในในตั้งแต่รู้จักคุณซูมาหลายปีนะคะเอ่อในในเรื่องของการช่วยเหลือด้านอื่นๆก็ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยร้องขอนะคะก็จะมีแค่ถามหาสนามพื้นที่สำหรับฝึกถ้ามีที่ไหนมีลักษณะยังไงเขาก็จะ
อืม อืม
เราก็จะส่งให้แต่บางทีก็คือเอ่อเจ้าของสถานที่เองก็ไม่ค่อยจะคือยังไม่รู้จักด้วยแล้วก็ไม่มั่นใจแล้วก็ยังได้รับการตอบรับน้อยแล้วก็พอเป็นสถานที่เก่าๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะน้องหมาก็เหมือนกับว่า
อืม อืม
เขาก็จะเคยชินนะคะไม่ไม่
อ๋อเขาเคยชินแล้
ไม่ไม่ได้ฝึกทักษะเขาเท่าไหร่ค่ะ
ว ค่ะ
อุ้ยเข็มเข็มว่าถ้าไปเอ่อ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเงี้ย
อืม
ข่าวดังขนาดเนี้ยเขาน่าจะมีโอกาสมากขึ้นไหมคะ หรือว่ายังไงก็ต้อง
ค่ะเรา
ค่ะ
<laughs> เราก็หวังว่าอย่างนั้นนะก็คือในในช่วงที่เซรากับซาฮาราเป็นที่สนใจนะทางทางเอส
อืม
โอ เอส ก็เลยถือโอกาสนะพอดีเราก็คุยกันมานานแล้วเกี่ยวกับการหาพื้นที่นะคะก็เลยถือโอกาสนี้ว่าเนี่ยทักษะของเขาเนี่ยมันมันน่าจะได้รับการสนับสนุนหรือจริงๆแล้วคุณซูเองนะคะคุณแอนดี้เองก็มีความพยายามที่จะสร้างสุนัขกู้ภัยให้มีมากขึ้นแล้วก็มีศักยภาพมากขึ้นเพียงแต่ว่าด้วยข้อจำกัดต่างๆมีองค์กรที่เข้าไปสนับสนุนน้อยมากๆค่ะทำให้การ
อืม
อืม
ขยายผลการ จำนวนสุนัขที่จะช่วยเหลือเนี่ยที่จะมาฝึกเนี่ยยังไปได้น้อยอยู่อะค่ะค่ะก็หวังว่า
อืม
คือทุกคนเห็นแล้วเนี่ยว่า เขาเขาสร้างทั้งสร้างประโยชน์สร้างชื่อเสียงนะคะก็ก็ควรที่จะ หา หาทางสนับสนุนกันเพิ่มนะคะค่ะ
อืมค่ะ
อืมภาครัฐต้องช่วยละมั้ง
ก็คืออยากจะให้ช่วยกันสนับสนุนเนาะไม่ใช่ว่าพอพอไปทำอะไรในนามตัวแทนประเทศแล้วก็อุ้ยตัวแทนประเทศแต่ตอนที่เขาฝึกกันหลายปีเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่เคยช่วยเลย
อืม เออ ใช
เอ่อใช่ไหม
ค่ะ นะคะก็ก็แนวแนวนั้นนะคะเพราะว่า
เออ
ก็ก็เห็นอยู่นะคะว่าวันหนึ่งบางที
คุณเจี๊ยบไม่กล้าพูดต้องพูดแทนเออพูดแทนเลย
เออพูดให้พูดให้กำลังจะบอกเลยเดี๋ยวพูดให้
ก็ก็กล้าเปิดกล้าเปิดประเด็นค่ะแต่ไม่กล้าพูดเยอะ
เออ เออเข้าใจ
ก็ก็ก็จะเห็นอยู่ค่ะว่าวันหนึ่งอ่ะใครจะรู้เราอาจจะเป็นเป็นคนหนึ่งที่
อืม เออต้องการความช่วยเหลือเออ
สุนัขกู้ภัยมาช่วยเหลือ ใช่ค่ะเพราะ
ถูก
ถูกถูกถูก
ฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้เนี่ยเราก็ควรจะส่งเสริมให้เขามีศักยภาพมากพอว่าวันหนึ่งเผื่อเราเป็นเป็นเหยื่อเป็นผู้ประสบภัยเนี่ย
ใช
อืม
เขาก็มีศัก่ยภาพพอจะช่วยเราได้ค่ะค่ะ
อืม
เข็มมาชอบโพสต์ว่าเวลาแบบว่าเวลาจะขอความช่วยเหลือหมาเนี่ย
อืม
โอ้โหแบบออกมากันใหญ่เลยไปยืนส่งกันเต็มเลย
ค่ะ
นี่จะบอกให้นะว่าเจ้าของหมาเนี่ยอย่างคุณเจี๊ยบหรือว่าอย่างใครที่ส่งหมาไปฝึกอย่างเงี้ยนะเจ้าของนี่แบบว่าเหนื่อยพอๆกับหมานะเผลอๆเหนื่อยมากกว่าหมาอีกนะใช่ไหมคุณเจี๊ยบ
อืม ถูก
ใช่ค่ะเพราะว่า
เออ
อย่างคุณซูเองเนี่ยคือคนที่จะฝึกหมาได้ก็ต้องก็ต้องรู้ทุกอย่างอ่าแล้วก็ต้องต้องใช้เวลา
ก็ต้องถูกไปกับหมา
พอสมควรเนี่ย
อืม
อืม
คุณจะต้องไปปีนไปไต่เหมือนกันนะคะแล้วก็คุณก็ต้องประเมินสถานการณ์ได้เก่งคือคุณต้องต้องรู้ค่ะว่า เก่งพอที่จะแบบเอ้ยอันตรายไหมสถานการณ์แบบนี้มีอะไรที่จะต้องระมัดระวังไหมหรือ
อืม
รู้ถึงกระทั่งว่าถ้ากรณีที่เกิดอุบัติเหตุเกิดบาดเจ็บจะต้องดูแลรักษาน้องหมาอย่างไรปัญหาสุขภาพอย่างนี้จะต้องจัดการอย่างไรต่อคือคือในทีมนี้เท่าที่เท่าที่คุยกันมานะเท่าที่ทราบข้อมูลจากคุณซูคือ
อืม
ทุกอย่างอะค่ะคือคุณต้องรู้ถ้าว่าจะแบบเอ่อโรคภัยไข้เจ็บแก้ไขปัญหาได้หมดค่ะ
อืมค่ะขอบคุณมากค่ะคุณเจี๊ยบคะ
อืม สุดยอดเลยขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะยังไงเดี๋ยวเราก็
ค่ะโอเค
ช่วยกันสนับสนุนนะคะขายเสื้อขายอะไรเสร็จนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปช่วยค่ะเอาไปช่วยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
คุณเจี๊ยบนี่นะถ้าขอความช่วยเหลืออะไรมีหมาถูกทารุณมีหมาอะไรโทรหาคุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบให้คนลงไปช่วยตลอดเลย
เออเห็นแล้วเห็นแล้วพี่ตาย
เออใช่ค่ะ
ค่ะ
โวยวายอย่างเดียว
โวยวายอย่างเดียวค่ะขอบคุณมากค่ะคุณเจี๊ยบค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยว
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราดูซิใครคอมเมนต์อะไรกับเราบ้างเออ
เห็นไหมจะ นี่จะบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเข็มจะไปขอหาข้อมูลนิดนึงนะว่าแบบว่าหมาจากประเทศอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นเม็กซิโกเกาหลีอันเนี้ยเขาได้รับการสนับสนุนการฝึกเนี้ยจากภาครัฐหรือเปล่าเข็มว่าได้
ค่ะ อ่า ค่ะ
ทำไมของเราไม่ได้อ่ะ
อ้าวนี่ไงนี่ไงนี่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 คุณคุณธนิสรบอกว่านับถือน้ำใจคุณเจี๊ยบคุณซูครับคุณซูคือคนที่ฝึกนี่แหละเป็นชาวสวีเดนที่อยู่เมืองไทยใช่
เพิ่งรู้นะเนี่ย ค่ะใช่เป็นชาวต่างชาติใช่